เอาเลยครับสวัสดีเอ่อเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมเออไม่ได้มาอยู่ในหน้าเกมอ่าเรามาอยู่ในหน้า Discord นั่นเองนะทุกคนครับใช่แล้วนะครับผมอ่าในวันนี้นะครับผมจะมาสปอยตัวละครนะครับผมที่เอ่อจะเข้ามาในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่าแต่ว่ามันมีสปอยมาเยอะมากๆเลยนะคือมันมีสปอยมาก่อนแบบว่าก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนานมากแล้วนะฮะแต่ว่าที่ผมไม่ได้มาทำคลิปช่วงนี้เนี่ยพอดีเลยขอเล่าสักนิดนึงนะครับที่ผมนะครับหายไปเป็นอาทิตย์เป็นเป็นสิบกว่าวันเนี่ยนะครับพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้นะครับก็คือใกล้สอบแล้วด้วยนะครับของผมเนี่ยก็คือจะต้องแบบว่าเอ่อลดเวลาการทำคลิปลงไปนะฮะเพราะว่าช่วงนี้คือผมงานเยอะมากนะครับที่โรงเรียนนะฮะแล้วก็ต้องเตรียมสอบอีกนะครับผมก็ใกล้จะสอบแล้วนะฮะก็เลยอาจจะไม่ได้ไปทำคลิปแบบ สองสาม วันลงทีอะไรอย่างนี้นะฮะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพอทำคลิปได้นะครับพอแบบลงคลิปได้ก็จะลงนะฮะท่านผู้ชมอย่างคลิปนี้ก็ลงได้แน่นอนนะครับแน่นอนแล้วเพราะว่าผมก็อัดไปแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะโอเคกูพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนพอดีว่าแบบพี่ไม่ค่อยพูดจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่คือไม่ได้ทำคลิปมาสิบวันก็ลืมหลงลืมลืมไปบ้างลิ้นพันกันไหมเนี่ยกูเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละครับผมท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเหมือนเดิมเลยดีกว่านะนอกเรื่องมาสองรอบแล้วอะไรวะเนี่ยก็วันนี้นะครับผมจะมาสปอยนะครับตัวละครทั้งหมดที่มันไม่ใช่ทั้งหมดหรอกก็จะเป็นตัวละครที่ผมจะมาสปอยในวันนี้เนี่ย กูพูดสลับกันปะเนี่ย <laughs> เอ้ยก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมจะมาสปอยตัวละครใหม่นะครับที่เอออาจจะเข้ามาในอัปเดตหน้าละกันเออต้องใช้คำนี้นะฮะโอ้กูปวดหัวกับตัวเอง <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมก่อนที่เพื่อนๆทุกคนนะครับจะไปรับชมกันฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะทุกคนอันนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เพิ่งมาดูผมในครั้งแรกเนี่ยก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยครับผมไปกันเลย <coughs> ใครนะครับที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูกถูกเนี่ยผมก็ต้องขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Lawabux ร้านบริการขาย Robux rate หกเติมแบบ วี ไอ พี Server ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองโคตรถูกและยังมีบริการ gift item และ game pass map ต่างๆสูงถึง rate แปดกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหดีจัดไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter และ map All Star Tower Defense แต่ยังไม่หมดแค่นี้ Lawabux ยังมีบริการขาย coin โค้ด Roblox กันอีกด้วยโอ้โหดีขนาดนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วป่ะหากใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะครับร้านดีต้อง Lawabux มาเลยครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะผมลืมบอกไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ เพิ่งมีการสปอยมาเมื่อไม่นานนี้ละกันนะครับส่วนตัวที่มันเอ่อมานานแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแวบๆละกันก็คือไม่ไม่อธิบายอะไรมากนะครับผมก็คือให้แบบดูดูภาพก็พอแล้วนะฮะส่วนตัวที่ผมจะให้ดูตัวแรกก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะเออคือชื่อเจ้าตัวนี้นะครับผมผมจำได้ลางๆอะไรชินอนชินนอนชินนอนหรือชินอนนี่แหละผมไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้นะครับมาจากเรื่อง Sword Art Online นะครับผมภาคที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นภาคที่อ่าคิริโตะของเราเนี่ยเป็นร่างผู้หญิงนะฮะท่านผู้ชมก็อันนี้ก็จะเป็นกิ๊กของคิริโตะอีกหนึ่งคนนะ <laughs> นะครับผมจะเป็นน้องผมฟ้านั่นเองนะทุกคนซึ่งโพสต์นี้นะครับผมเพิ่งโพสต์มาวันที่สิบเจ็ดก็คือวันนี้นี่แหละนะครับวันที่ผมอัดในตอนนี้นะแล้วก็โพสต์มาเมื่อเที่ยงคืนนะครับของวันนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเอ่อแล้วก็มันไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้าชินอนมันมันชื่อชินอนหรือว่าชินนอนวะสักสักชื่อหนึ่งแล้วกันผมถ้าเกิดว่าผมพูดผมพูดอะไรวะ <laughs> ลิ้นพันเอาใหม่ถ้าเกิดว่าผมนะครับพูดชื่อตัวละครตัวไหนผิดก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆก็แบบว่าแย้งได้นะครับคอมเมนต์มาบอกพี่ได้ว่าแบบเออพี่เวลานี้เนี่ยไอที่พี่พูดตัวนี้เนี่ยมันพูดชื่อผิดนะครับอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับก็บอกชื่อมาด้วยนะครับว่าตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับพี่ก็ไม่รู้เนี่ยบางตัวพี่ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับสำหรับเจ้าเอ่อชินอนนะครับผมขอเรียกว่าชินอนเลยแล้วกันเนาะเออนะฮะก็ตัวชินอนนะครับก็มันไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากมายนะก็คือเขาให้ดูแค่รูปอย่างเดียวนะฮะก็มีแค่นี้นะครับผมก่อนหน้านี้ก็ไม่มีชินอนที่โพสต์ออกมานะนะครับมีประมาณนี้นะครับผมคนที่โพสต์ก็จะเป็นคนนี้เลยนะฮะนี่เลยนะครับโอเคนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกนะครับผมส่วนตัวสอบซุยลิ้นพันกันอีกแล้วอะไรของกูเนี่ยตัวตัวที่สองนะครับเราอาจจะไม่เห็นเป็นแบบรูปร่างหน้าตาของมันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นรูปนี้ครับท่านผู้ชมรูปนี้นะครับผมนึกถึงอะไรไม่ได้เลยนะฮะนอกจากตัวละครนะครับที่มาจากเรื่องม็อบไซโคนนะครับอ่ะไหนๆก็มาถึงเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะให้ดูรูปนะครับก่อนหน้านี้ที่เขาเคยโพสต์ลงมานะครับผมไม่ใช่คนเดียวกันนะหรือว่าคนเดียวกันวะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับที่โพสต์เกี่ยวกับเอ่อตัวละครที่มาจากเรื่องไอ้ม็อบไซโคนเนี่ยทุกคนนะฮะเดี๋ยวผม ให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งเอ้าทำไมไม่มีแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมคือ ไอ้ก่อนหน้านี้อ่านี่เลยนะครับนี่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 มันจะมีแบบว่าเกี่ยวกับม็อบไซโคนมาด้วยนะฮะก็คือรูปนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันจะมีอีกรูปหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้มันหายไปไหนแล้วอ่ะน่าจะไม่มี เขาลบไปแล้วอ่ะทุกคนนะฮะนี่มันก็จะมีโพสต์เกี่ยวกับเอ่อม็อบไซโคนเข้ามานะครับท่านผู้ชมซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เนี่ยมันจะเป็นแบบออร่าสีแดงๆแบบนี้นะทุกคนที่ผมเห็นนะเห็นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะลบออกไปแล้วนะฮะผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงลบนะครับแต่ว่ามันจะเป็นน่าจะเป็นตัวนี้แหละซึ่งคนนี้ผมไม่รู้จักนะครับผมผม อ่าในเรื่องม็อบไซโคนเนี่ยนะครับผมรู้จักแค่ตัวหลักกับตัวรองก็คือพระเอกกับกับอีกคนนึงอ่ะที่ชอบอยู่กับพระเอกอะทุกคนผมไม่รู้จักนะ <laughs> ไม่รู้จักชื่อก็สักตัวเลยนะครับแต่ว่าก็เคยดูมันผ่านเนี่ยไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูแบบจนรู้จักนะฮะเออก็หน้าตาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันยังยังยังไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าหรืออะไรไงนะครับผมนะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนที่ทุกคนนะครับเห็นมันผ่านอย่างเช่นอันนี้คือเป็นนารูโตะนะครับนี่นารูโตะสี่สี่หางนะครับท่านผู้ชมสี่หางนะอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็คือผมจะไม่อธิบายอะไรมากมายแล้วกันเพราะว่ามันนานแล้วนะฮะอ่ะ <laughs> มีเซเลอร์มูนด้วยเซเลอร์มูนก็มาทุกคนก็คิดเอาแล้วกัน <laughs> โอเคแล้วก็อ่ะนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่นะฮะก็คือจะมีเอ่อแอนนี่อยู่ด้วยนะครับทุกคนดูดิคือแอนนี่มาคือเจ๋งเลยเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าแอนนี่มันจะมาแบบแบบรูปอ่ารูปแบบไหนนะครับท่านผู้ชมก็จะมีแอนนี่เข้ามาด้วยนะครับในอัปเดตหน้านะครับก็ขอให้มันเข้ามาแล้วกันเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปนารูโตะสี่ดาวนะครับผมที่เหมือนจะเป็นร่างสี่หางนะครับก็คือร่างร่างฝั่งขวานี่แหละนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นร่างที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็จะมีท่านบิวด้วยนะครับผมท่านท่านท่านบิวป่ะนั่นแหละสักสักชื่อหนึ่งแหละแต่ว่าผมชอบเรียกไอ้ตัวนี้ว่ามันม่วงนะครับ <laughs> เทพจอมทำลายล้างเนี่ยนะครับที่เคยสู้กับโกคูร่างก๊อตนะครับท่านผู้ชมนะประมาณนี้นะครับโอเคผมไม่ขออธิบายอะไรมากแล้วกันสำหรับตัวที่เอ่อมันโพสต์มาก็หลายวันแล้วนะครับผมผมไม่ขอพูดถึงอะไรมากมายแล้วกันเนาะก็เอ่อล่าสุดก็คือ จะมีชินอนนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้นะครับภาพนี้นะครับที่มันเกี่ยวกับม็อบไซโคนนะฮะแล้วก็ไอตัวสุดท้ายก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมหมายเลขสิบเจ็ดนั่นเองเนี่ยทุกคนครับหมายเลขสิบเจ็ดซูเปอร์นะครับซึ่งมันมาเป็นคลิปเลยจริงๆเจ้าตัวหมายเลขสิบเจ็ดตัวนี้นะครับมันมี spoil มาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนาะเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้นี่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 เลยนะครับเอ่อดูข้างหลังเนี่ยนะครับผมก็จำได้เลยว่าตัวนี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นไม่รู้ดิดูยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าผมแบบจำได้อะทุกคนก็คือมันชอบใส่กางเกงยีนนะฮะใช่หมายเลขสิบเจ็ดมันชอบใส่กางเกงยีนแล้วก็ผมอะมันจะแบบยาวๆหน่อยแสกกลางแบบยาวๆแล้วก็เหมือนเหมือนผมผู้หญิงอะทุกคนนะฮะประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้มันเหมือนตรงไหนแต่แต่ผมจำได้อะทำไมถึงจำได้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูมาเป็นปีละนะฮะโอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูคลิปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันก่อนที่เราจะจบคลิปนั่นเองนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็คืออยู่หน้าเอ่อหน้า YouTube แล้วนะครับที่เราจะมาดูคลิปในวันนี้นะครับก็อันนี้คือเจ้าของช่องนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูช่องเขาก่อนนะครับนี่เลยนะครับอันนี้คือช่องที่เขาทำเจ้าหมายเลขสิบเจ็ดนะครับซึ่งช่องนี้นะครับทำเกี่ยวกับแบบแฟนเมะนะครับเกี่ยวกับ All Star เนี่ยนะครับก็จะมีหลายตัวเลยนะครับที่เขาทำมานะแล้วก็บางตัวมันก็มีเข้านะเออใช่อย่างเช่นตัวนี้นะครับเออตัวนี้ก็เข้าเหมือนกันคาเนกินะครับเออคาเนกิรู้สึกว่ามันจะเข้าเหมือนกันนะแล้วก็ ผู้กาโร่นะครับผู้กาโร่อันนี้ก็เข้าเหมือนกันนะเข้าเข้ามาในเกมเนาะแล้วก็เอ่อรีวายนะครับเออรีวายก็เข้าเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะก็คือคลิปนี้นะครับอ่ะขอปรับภาพมันปรับภาพได้แค่นี้อ่ะทุกคนโอ้เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์แน่เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวปิดเสียงได้เลยไหมเออขอปิดเสียงแล้วกันนะครับเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะเพราะว่าคือคลิปเขาอ่ะมัน สี่ร้อยแปดสิบ พี เองอ่ะทุกคนผมไม่สามารถเพิ่มได้แล้วนะฮะโอเคหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมออร่ามีอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งก็เท่อยู่นะเออมันก็แบบไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะครับผมแต่ตัวนี้มาก็อาจจะเป็นตัวห้าดาวนะเพราะว่าดูมันไม่ค่อยจะมีอะไรอลังการมากมายนะครับผมอุ้ยดูดิโหมีมีสามท่าเหรอจะมีท่าปล่อยลำแสงนะครับอ่าแล้วก็ท่าวาร์ปแล้วก็พุ่งไปทุบพื้นนะฮะอันนี้คือท่าแรกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะอีกท่าหนึ่งก็คือท่าปล่อยพลังออกไปนะครับผมปล่อย power ออกมานะครับในนี้น่าจะเป็นท่าที่สองนะส่วนท่าที่สามเนี่ยอาจจะเป็นขั้นสุดท้ายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เอ่อนั่นแหละครับเดาๆไปอ่าอันนี้คืออะไรเฮ้ยมี super เอ็นอ่า energy หรอคืออะไรอ่ะ super energy เฮ้ยคืออะไรอ่ะเท่ว่ะอะไรวะเนี่ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะตัวเดียวกันปะถ้ามันตัวเดียวกันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งก็ได้แหละเนาะเออทุกคนใครจะไปรู้ล่ะ เอาละท่านผู้ชมครับก็ทั้งหมดทั้งมวลจะมีประมาณนี้เลยนะครับผมล่าสุดที่เพิ่งโพสต์ออกมาก็จะมีชินอนนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีม็อบม็อบไซโคนนี้มันมานานแล้วนะฮะแล้วก็เออเจ้าหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยก็เคยเอ่อ spoil ออกมานานแล้วนะครับผมเนาะก็ที่ออกมาล่าสุดก็จะเป็นชินอนนะครับท่านผู้ชมใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมนะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again goodbye ครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมจุ๊บๆ